สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องไรอันที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆที่รักทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้แอดก็จะมาพูดถึงคิวงานของน้องไรอันคืนนี้นะคะ แม่ๆชาวฉะเชิงเทราอย่าลืมไปให้กำลังใจลูกชายกันเยอะๆนะคะ และก็สำหรับแม่ๆที่อยู่สถานที่ใกล้เคียงสะดวกการเดินทาง แอดคิดว่าก็คงจะเช่นเดิมค่ะ เพราะแม่ๆตั้งตารอกันอยู่แล้วนะคะ ก็ไปให้กำลังใจลูกชายแห่งชาติกันค่ะ คิวงานที่วัดสุคันธศิลาราม แอดก็ได้แจ้งไปหลายรอบแล้ว แต่วันนี้แอดก็ มา เตือนแม่ๆอีกรอบหนึ่งนะคะ กันลืมนะคะ คืนนี้ที่งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อบุญ พร้อมกับตักบาตรประจำวันเกิดด้วยค่ะ ทุกท่านไปแล้วก็ได้อิ่มบุญด้วยนะคะ แล้วก็อิ่มใจที่ได้ไปพบกับลูกชายไรอันกาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คืนนี้น้องไรอันก็จะไปขึ้นเวทีในเวลา สามทุ่มค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ และแม่ๆก็คงจะไปเยอะเช่นเดิมนะคะ มาเรื่องของเพลงของลูกชายกันนะคะ เพลงติดรอวิชาหัวใจน้องไรอันการบัณฑิต ซึ่งตอนนี้ยอดก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หก แปด หนึ่งจุดสองสองสี่ แล้วค่ะ ไม่นิ่งนะคะสำหรับยอดวิวของลูกชายแห่งชาติ เพลงติดรอวิชาหัวใจ เพราะหวานกินใจมากๆเลยนะคะ เป็นเพลงซิงเกิลเดี่ยวเพลงที่ห้าของลูกชายแห่งชาติ แห่งค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไป ชมไปฟังกันเรื่อยๆได้นะคะ เพราะเพลงลูกชายร้องได้หวานซึ้งกินใจมากๆเลยนะคะ ไม่แค่เพลงติดรอวิชาหัวใจเท่านั้นนะคะ ยังมีเพลงอื่นๆที่ลูกชายของแม่ๆร้อง ให้ฟังและก็เพราะมากๆด้วยทุกเพลงเลยนะคะ ซึ่งฟังแล้ว ฟังอีกไม่เบื่อเลยนะคะ สำหรับเพลงลูกทุ่ง เราฟังเพลงลูกทุ่งสมัยก่อนๆที่น้องไรอันกาจบัณฑิตได้นำมาร้องอีก ในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งหายากมากที่ นักร้องลูกทุ่งวัยรุ่นจะมาร้องได้เพราะมากขนาดนี้นะคะ ฟังแล้วรู้สึกมีความสุข กับเสียงเพลง และก็น้ำเสียงที่นุ่มมากๆของลูกชายแห่งชาติกันค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมที่มีให้กับช่องเจ๊เกียวสตอรี่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ